ข่าวนี้ขยี้ต่อค่ะ คือมีน้องนักศึกษาเนี่ยนะชั้นปีที่สี่มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งย่านฝั่งธนเขาออกมาร้องสื่อเขาบอกว่าโดนพี่รหัสลวนลามจะจับหน้าอก
เหมือนเขาจะพยายามมอมเหล้าก่อน แล้วทีนี้พอเริ่มเมาใช่ไหมคะ เขาก็เริ่มกอดหนู หนูก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วค่ะ แล้วเขาก็พยายามบอกว่าขอจับหน้าอกหน่อยได้ไหม หนูก็เลยบอกว่าไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ เขาก็บอกว่านิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวก็ได้ อะไรแบบนี้ค่ะ หนูก็เลยหนีเข้าห้องน้ำไปค่ะ แล้วก็โทรบอกขอความช่วยเหลือจากเพื่อนค่ะ
นี่น้องเล่าให้ฟังบอกว่าคือวันที่เกิดเหตุอะนะลักษณะก็คือด้วยความที่เป็นพี่รหัสใช่ไหมคะรู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหมโอ้โหแล้วก็รู้จักมาหลายปีแล้วงานน้องอยู่ปีสี่แล้วอะปรากฏว่าวันนั้นก็ชวนกันไปดื่มกินแต่ว่าปรากฏว่าที่ร้านอะโต๊ะเต็มไม่มีโต๊ะนั่งพี่คนนี้ชื่อสิงห์พี่คนนี้ก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นไปดื่มกันที่ห้องพี่น้องก็ไปเพราะเห็นว่าเอาก็เป็นพี่รหัสนะก็สนิทกันมาหลายปีแล้วรู้จักกันมาหลายปีแล้วก็ไปที่ห้องของพี่สิงห์ก็ขึ้นไปอยู่บนห้องอ่ะแล้วก็คือน้องอ่ะก็มีชวนรุ่นพี่คนอื่นมาด้วยแต่ว่าไม่มีใครว่างก็เลยไปอยู่บนห้องกับพี่สิงห์คนนี้สองต่อสองปึบปึบแล้วหลังจากนั้นปรากฏว่าน้องหนาวน้องบอกว่าน้องหนาวน้องก็เลยเอาผ้าห่มมาห่มซึ่งผ้าห่มนั้นน่ะก็เป็นการห่มผ้าร่วมกับในสิงห์คนนี้ก็คือห่มผ้าด้วยกันสองคนกับผ้าห่มผืนเดียวนะคะแล้วหลังจากนั้นปรากฏว่าอ่าไอพี่สิงห์คนนี้มาบอกว่ามานั่งตักพี่หน่อยน้องมานั่งตักพี่หน่อยน้องก็บอกว่าด้วยความเมาอ่ะหนูก็เลยไปนั่งตักเขาไปปรากฏพอนั่งตักเสร็จปุ๊บเขาบอกขอจับหน้าอกทีนึงน้องก็ตกใจน้องก็บอกไม่ได้สิไม่ได้ไม่ได้ปรากฏหลังจากนั้นก็บอกเอาได้เอาได้เหอะเอาเหอะหลังจากนั้นน้องก็ขัดขืนขัดขืนขัดขืนแล้วก็วิ่งหนีไปหลบในห้องน้ำนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ออกจากห้องมาเขาบอกว่าคือให้ไปส่งด้วยนะตอนจะออกจากห้องมาเนี่ยบอกว่าให้สิงห์นั้นไปส่งด้วยนะปรากฏว่าสิงห์บอกไม่ไปส่งกลับเองก็แล้วกันน้องก็แบบว่าจำใจอยู่ในห้องกับไอพี่สิงห์คนนี้สองต่อสองแล้วล่าสุดเนี่ยก็มาร้องเรียนร้องสื่อเนื่องจากว่าบอกไปทางอาจารย์อาจารย์บอกว่าอย่าไปแจ้งความเอาผิดเขาเลยอย่าไปเอาเรื่องเขาเลยเดี๋ยวก็ถูกฟ้องกลับหรอกเดี๋ยวก็โดนฟ้องหมิ่นประมาทหรอกเด็กก็เลยต้องไปถอนฟ้องหมายถึงว่าไปถอนแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ว่าก็รู้สึกแบบรู้สึกมันไม่ใช่อ่ะทำไมอ่ะทำไมฉันต้องแบบรับสภาพนี้ด้วยอ่ะทำไมถึงต้องบอกว่าให้ไปถอนแจ้งความด้วยอ่ะน้องก็เลยมาร้องสื่อเพราะบอกว่าเรื่องนี้ไปได้ยินมาว่ามันไม่ใช่หนูคนเดียวนะที่โดนแบบนี้มีคนอื่นๆอีกอย่างน้อยเก้าคนโดนเหมือนกันบางคนก็ถูกแชทไปลักษณะแบบแชทไปคุกคามอย่างเงี้ยแชทไปบอกว่าแบบเอ่อเอ่อลักษณะก็คือแบบว่า ไม่เคยไปบังคับขืนใจใครนะทุกคนเดินขึ้นห้องมาเองนะถอดรองเท้าแล้วก็ขึ้นเตียงเองนะเป็นผู้ชายอ่ะถูกผู้หญิงกอดถูกผู้หญิงจูบอย่างเงี้ยถูกผู้หญิงหอมแก้มอย่างเงี้ยไม่ใช่พระอิฐพระปูนใครมันจะไปทนได้วะไม่เคยบังคับใครนะนี่มีการลักษณะก็คือแชทไปหาเหยื่อแล้วก็พูดในทำนองว่าเหยื่อน่ะสมยอมด้วยนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีผู้หญิงอีกคนนึงซึ่งบอกว่าเรื่องของเธอเกิดขึ้นเมื่อสองปีที่แล้วเธอคนนี้เป็นเพื่อนกับในสิงห์คนนี้เมื่อตอนสองปีก่อนลักษณะก็คือไปดื่มกินกันแล้วก็เพื่อนที่ร่วมโต๊ะกันเขาก็เดินออกไปส่งเพื่อนจนกระทั่งเหลือเธอนั่งอยู่ที่โต๊ะคนเดียวกับในสิงห์ในสิงห์ก็เข้ามาบอกว่าเฮ้ยเธอเธอ เรามีเรื่องอะไรจะบอกบอกแล้วอย่าโกรธนะ เราเอารูปเธอไปสำเร็จความใคร่มาด้วย ขอทีได้ปะ ลักษณะแบบนี้เธอก็บอกเฮ้ยจะไปได้ได้ไงพูดแบบนี้ได้ไงแกก็มีแฟนฉันก็มีแฟนทำแบบนี้จะไปได้ได้ไงสิงห์ก็เลยบอกเพื่อนมาบอกว่าเฮ้ยแกไม่พูดฉันไม่พูดใครมันจะไปรู้วะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็มาตื้อมาคะยั้นคะยอแล้วจะโอบเอวเธอเธอก็เลยลุกพรวดขึ้นมาลุกพรวดขึ้นมาเลยนะแล้วทีนี้โทรไปบอกแฟนของสิงห์ด้วยนะโทรไปบอกแฟนของสิงห์ว่าเนี่ยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แฟนของสิงห์ในเวลานั้นเมื่อสองปีที่แล้วก็บอกว่าฉันทำอะไรมากไม่ได้หรอกเพราะว่าสิงห์อ่ะมันใช้ใช้ความรุนแรงมันตีฉันด้วยไงเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้แบบฉันรู้ฉันไปด่าไปว่าอะไรมันก็ทำอะไรมากไม่ได้ไปห้ามมันก็ไม่ได้เพราะเดี๋ยวโดนมันตีกลับมาอ่ะว่าแบบนี้นะคะประเด็นสำคัญอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของอาจารย์ในมหาวิทยาลัยอ่ะที่น้องคนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปบอกอาจารย์แล้วอาจารย์บอกว่าอย่าไปแจ้งความเอาผิดเขาเลยเดี๋ยวก็โดนแจ้งความกลับหรอกน้องคนนี้บอกว่าก็คงเป็นอาจารย์ที่สนิทกับไอ้พี่ที่ชื่อสิงห์นี่แหละเพราะว่าเคยเห็นอาจารย์อาจารย์คนนี้กับสิงห์เนี่ยนะลักษณะก็คือแบบมาจับคู่กันแล้วก็ยืนแซวสาวเดินแซวสาวคนนั้นคนนี้ในมหาวิทยาลัยอะไรแบบนี้ก็มีไงเรื่องก็ร้อนไปจนถึงมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยก็บอกว่าตั้งคณะกรรมการสอบเบื้องต้นแล้วยังเปิดเผยข้อมูลมากไม่ได้นะแต่ยังไงก็แล้วแต่จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายก็ว่ากันไปแบบนี้นะคะนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยดังย่านฝั่งธนข่าวนี้ขยี้ต่อค่ะ